อันนี้อะโว
สบายดีสบายดีอ่าต่อจากคลิปที่แล้วเนาะทุกคนต่อจาก
อะโวคาโด
อี พี ที่แล้วมาคลิปนี้เราก็จะพาทุกคนไปปลูกหนอหนอไผ่เนาะ
นั่นแหละที่ว่าเอามาแต่ส่วนส่วนทับดีส่วนของเขาอ่าของแม่เจนเนาะ
เลยเดี๋ยวสนุกและบาบุญนำก็จะพากันไปปลูกหนอหนอไผ่ยักษ์สิเนาะเนาะหนอไผ่ยักษ์ม่านสิวะ
นั่นแหละ
เลยแล้วก็เป็นเอ่อกกอย่างก็ไอ้นั่นฮะนะ
อันนี้มะลินไม้อันนี้อะโวคาโด
โดยเป็นสามอย่างเนาะมีสามต้นเดี๋ยว
สามอย่าง ที่ได้เอามาแต่
บรรยากาศนั้น
ช่วงไปฮันมานะไปไทยมา
เอิมไอเอามาตั้งแต่ตอนอัน
ไปยามแม่เจนเอามาแต่ส่วนส่วนทับดีเนาะอ่าส่วนทับดีอ่าคือพ่อโอกับแม่เจนเป็นผู้แบ่งให้อ่าก็เลยเอามาไป
โดย โอเคเนาะซึ่งบรรยากาศนั้นจะเป็นอย่างไรไปเบิ่งไปชมนำกันนะทุกคนเนาะโอเคไปฝนตกแล้วเนาะโอ้ฝนย่อยเนาะไปไปปลูกน้ำกันทุกคนสนุกถือเสียมมาเนาะ
โอ้ฝนแห้งเลยคุณเนาะไปเสียปุ๊กก่อนขึ้นสินะ
อุ้ยไปปลูกไปปลูกฝนตกมาแล้วฝนตกมาแล้ว
อ๋อต้องนอนเลย
นี่แตกนอกมาแล้วเนาะส่วนนี้เพิ่นก็ปลูกไม้ไผ่
คืนหมดแล้วไม้ไผ่ก็ได้
ไม้ ไม้บงไม้ไผ่ไม้บงหวานเนาะ
นั่น เพราะอันนี้มันไม้ไผ่โอ้มีสองต้นก็จะบกขึ้นต้นนั้นเราจะเอาต้นอะโวคาโดใส่อ่า
อ่า โดย
พี่น้องเอ้ยแต่ตาคือเขี้ยวมาได้เนาะอันนี้
ว่าบ่ได้ก็บางทีก็คืนก็
เนาะนี่ต้นนี้มันหาบกคืนพี่น้อง
ตัวนี้บ่คืนแล้วเนาะ
แม่นแหละจะได้ลกแทน
เลย
นี่พอได้มากดกาบอะไรไปต้นเดียวเนี่ยพี่น้องเอ้ยนะ
ตัวนี้บ่คืนทุกคน
นะบกคืนเนาะ
แม่นบ่คืนแล้วแบบนั้น
คืนก็ส่งออกไปเอาไม้ไผ่ยักษ์นั่นใส่พี่น้องเอ้ยนี่เป็นไม้ไผ่ยักษ์ที่มีอันลำใหญ่พี่น้องเนาะน้ำหนักอันนอหนึ่งแปดสิบกิโลนะพี่น้องเอ้ย
เนาะย่างเนาะ อุ้ยค่อยๆ <laughs> ค่อยๆ
โอ้ ค่อยๆก่อน
อ่ะลึกๆลึกๆลึกๆ
ดีนะฝนสุดฝนมา
เอามาจากสวนทับดีเนาะ
โอ้
สวนของ
ไม่เจน
คุณแม่เจนแล้วก็พ่อโอเนาะ
แปลงให้ เป็นหมดเลยหมดนี้บ่ หมดนี้แล้วเนาะ
ได้
อ่ะใหญ่ๆสูงๆเด้อ หับไปหับแพ้ฮะ ขยายบัดนี่ นอนนึงมีนักเทิงอัน แปดสิบโลไม่เจนว่าเนาะ ความใหญ่ของมันนะพี่น้องเอ้ย อ่ะลงดินแล้ว
ป้าฝนตกไหลกว่านี้เนาะ
อืม
ฟังเสียงมาหุ่นเซเซ
คือเวียนไปคน
หุ่น ข้าวมาหุ่น
ไม่รู้
เดี๋ยวบางทีมันก็ตกเนื้อมา
กันแล้วครับนะมาโอ้ใบใหญ่นะพี่น้องเนาะนี่ นี่ใบมัน ขนาดใบมันพี่น้องเอ้ย
ปาด
ใหญ่ขนาดเลย เอาไปนี่ยังซ่องสนิทวะนี่ เลือกใส่ใส่วะ แต่ละพุ่นเอาไปเบิ่งนี่ก็ขึ้นหมดแล้ว เอาไปสำรวจเบิ่งก่อน
เลย
ถ้าว่าตัวใดบ่ขึ้นเราจึง มาเทียบเนาะ
เลย
ยังซ่องสนิทยังโอโคโดกับ อ่ามะลินไม้เนาะมะลินไม้บ่ฮู้ว่า ฟังไทยเอิ้นมักหยัง
ลิ้นฟ้าบ่
ลิ้นฟ้า
แม่นบ่
นี่ถือว่าโอเคแล้วคืนหมดแล้วนี่ ไปนี่มัน
ทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นมักลิ้นฟ้า ฝั่งลาวเราเอิ้นมักลิ้นไม้ บางบางเขตเขาก็เอิ้นมักมักลิ้นฟ้าคือกันเนาะอยู่ลาวก็ได้
อืม อันนี้เป็นบงว่านด้วยนี่ อันนี้ไป โอ้โอเคหมดอันนี้ก็ได้
ได้
อ่า
อันเขาเขาว่ามักมักเอียงกาบ่แม่นมักอันลิ้นไหมนี่เนี่ย
จ้า
บางบางคนเขาว่ามักเอียงกาสินะ
อืม
น่าจะแม่นเนาะ
อืม ต้องมาหูเนาะ
งาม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  เป็นน้ำเนาะ อืมเนาะอันเนี้ยไอ้
อ๋อ
ไอ้
อืม
เนาะอันเนี้ยหาเขาอัน ส่วนสาวลีปอกแกงเซฟกว่า
อืมมันเป็นนี่เนาะ โอ้ ยังมีโอกาสอยู่นะนี่เนาะ
หาเบิ่งก่อนอันนั้นน่ะ
เนาะ
คือว่ายังเขียวอยู่
ยังเที่ยวอยู่ อยู่คนนี้
เป็นเทิงมันก็มีอ่ะ
ตอนนี้ข้าง เกี่ยวกันแล้วอ่ะ โอ้ยขึ้นหมดอยู่ มีบ่คุณบ่นู้นบุ้ม
เลย
มีบ่ขึ้นหมดละ ไปซอกไปกิน เกิดขึ้นหมดเลย
อืม คืนแล้วเนาะ
อืม ไปไปมืดแล้วถึงกินเนาะ
เลย นอแค้มนอเหล้าเนี่ยแกงแซ่บๆโอ้เสียดายตัวเองกินได้เด้
อืม
อยากกิน <laughs> แกงนอแค้ม นอเหล้าเนาะ มีผู้ใดเคยกินเด้เนาะ สำหรับสาวนกถือว่าเป็นอาหารพื้นบ้านที่ แซ่บซอยที่สุดเลย ของกินหลายๆเนาะ
บาย
เลย นี่ยอดบุญก็มี นี่ทุกคน ตัวนี้จะเป็น กกมักเตือยเนาะ มักเตือยนี่จะเป็นยาได้เนาะไอเนาะ เป็นเป็นยาปัวโรคตับเนาะ
เนี่ยเป็นที่เป็นที่
ด้วย
ตัก
นี่ก็จะเป็น
คนเป็นมาต้องใช้เวลาหลายปี
แม่ คนก็ยังบ่เคยเห็นจากเทื่อ <laughs> นี่เป็นกก อ่า อืมกกงามค่ะ กกงาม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 
มีโอกาสไหม
มันบ่สร้างจีว่านะคันว่า อีลกออกซะว่า คือจิคืนเนี่ย
เนาะ
เอ๊ะคือจิบ่คืนอีกว่ะ มันมันบ่มีตาป้งเลยนะอันนี้นะ
ซื้อก็มาแต่พื้นยังเขียวๆอยู่ก่อนน่ะ
นี่ บ่มีตาอีป้งเลยนะ
เอาตาออกก่อน ไอ้ลูกกระบอกนี้ นั่นตาหนึ่ง ตานี้ อ่าเนาะมา มาอะโวคาโดเด้อนี่ ก็มักเล่นใหม่ โอ้เนี่ยขึ้นหมดแล้วอยู่นะน้อง
ว่างว่างในนี้คือว่าจิกวางหดก็ บ่อันบ่มไว้ยันนี้นี่ ยันนี้นี่คือว่าบ่อันมี ยังสองต้น
อืม ไม่เป็นไร นะกูเอาไปนอน ใช่ปะ พออยู่คน
กกไม้เปื่อยย่างเนาะ ปาดกกเปื่อยบักเยอะๆ
หมดแล้ว
โคตรดีบ่มาฮอดเฮาซั่นติเนาะ ตกอยู่ทางบ้านเก่าเบานูน
โอ้คนนี้เนี่ยพวกนี้อะไรเนาะ นี่นอกตัวนั้นเอามาหมดแล้ว
ปรุงแล้ว
โอ้แซ่บมัน
ด้วย
โวคาโดเลย โอ้มันกระบอกเริ่มล้นแล้วเลย
มะกำบก
อ่าเห็นยากกระบอกไทย
<laughs> สองสาวเนาะ สองสาวแสนสวย
โอ้มาแท้ๆคนน้ำมัน
ได้เอาหยังปกอัน บ่รถก่อนบ่รถคาด
มีสลีพูดหมดเลยนี่
เสียงดังเซเซ ปลุกสลีหมดว่าแถวนี้ อืมปลุกสลีหวานเนาะ
เอาหมดหมดเลยนี่ตลอด เลย มีห้องน้ำเนาะ เราต้องปลูกนี่ นี่ปลูกขึ้นก็ได้
เลย ปลุกนี่ว่ะ
โอเคนี่ ดินดำดีเลย
แม่นอยู่อันอยู่ทางนี้นี่แฮปลูกเมียงงามวะเนาะ
อืม
แล้วอยู่ห่างซุนนั่น มันอันคือว่าเป็นดินมักหิน
เอากระดูกออกมาก่อน ผ้าดีแท้ เป็นหน้าบานเลยเนาะจึงดีเนาะโอ้ยยามันยามัน มันค่อยซื้อมาปลูกมา อ่าขี้เสเดือนไล่ครับ
ด้วย
อืม อันนี้มักลิ้นใหม่นี่
มักลิ้นใหม่นี่อยู่ห่างหลังบ้านก็
หันไปก็มหุ้ง มาเดี๋ยวพันนะ นี่ละ เป็นลังบานไปกันนี้ โอ้มาแท้คนบัดนี้ ผมเอาลิ้นใหม่
ฝนตกย้อยฝนตกย้อย บ่หม้ออันโคกเผาอ่ะ
มาไปแล้ว อืมระเบิดเวลา โอ้โห หักดีแล้ว
เป็นอันหั่นเตียก็เนี้ยเนาะ
อืม ได้แกนมาเอากลับไปเพาะ
เลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วป้าดเป็นอันไส้เดือนหลายคักเนาะ
อืม เอาอย่างนี้เด้อ
เฮ้ยเตรียมมือ
โอ้ ไป
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ต้นมะม่วงนี่ก็โอเคเด้อตัวนี้รอดละ
สองต้นเนาะต้นงามนะเนาะ
อืม
อยู่ทางอัน เปะองค์นำหุ่นอันนึง
เออต้นมะกรูดจงไว้บ่ อืมต้นมะกรูด
อีแม่นเห
อืม
ก็เด้อกกอันนั้นมักฮ้อ
หนอ
กกมักฮ้อ
อืมต้นหอมมีกินนี่บ่มีเด้อ
ว่ะ
อืมต้นนี้ต้นมะกรูด
มันคือคือใบมักฮ้อย
หอมมันจะสีสีสีอะไรสีเขียว
ข้าหันจงไว้เด้อ
เลย
ข้างามงาม
อ่า
เอาอันเอาขี้หมูใส่เลยเด้
อืม ตัวนี้ตัวนี้ก็สิกินกัน
เห็นว่า
มันไม่ได้แล้วก็
นี่กกนึงน่ะ
อืม
เขี่ยออก
อืมได้ละ เกี่ยมมัน สีเดียว
ด้วย
มันจะได้มันขึ้นมาครับ
ปกห่มฮะเนาะ เอาโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่า สบายดี